สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Lower Third แบบเรียบๆง่ายๆอีกสักหนึ่งรูปแบบแล้วกันครับ Lower Third ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับทำง่ายๆไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยากมากมายนะครับหลักๆของคลิปนี้นะครับเราจะเน้นไปที่แบบพวก keyframe ต่างๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้พื้นฐานหรือได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำ keyframe เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับโดยทั้งหมดในคลิปนี้ครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรมเดียวนะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับ Lower Third ที่เราจะทำในคลิปนี้ครับก็จะเป็นแบบ Lower Third เรียบๆง่ายๆนะครับแบบเออขึ้นกับรายการอะไรก็ได้นะมันก็เหมาะกับรายการทั่วๆไปนะครับมันเรียบๆง่ายๆอ่ะก็ไปลองดูที่วิธีทำกันเลยนะครับมาถึงขั้นตอนแรกครับอ่าเดี๋ยวผมจัดหน้าต่างตรงนี้ก่อนก็จริงๆในคลิปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีแบบเออข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เพื่อนๆควรรู้ไว้หลายๆอย่างอยู่นะที่แบบเป็นอะไรที่มันค่อนข้างดีอ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่หลายๆอย่างบางอย่างเนี่ยมันก็จะหาข้อมูลพวกนี้ได้ยากนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเรามาที่แถบกราฟิกด้านบนครับมาที่แถบกราฟิกด้านบนนะกดไปเลยนะแล้วเราก็มาที่แถบ Edit ตรงนี้นะมาที่แถบ Edit แล้วก็ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับคำว่า New Layer นะอ่าเรามาที่ New Layer นะอันนี้มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะเป็นข้อมูลแบบที่อาจจะไม่ค่อยได้มีคลิปมาพูดถึงเรื่องพวกนี้กันบ่อยนักนะก็ลองดูแล้วกันครับให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ New Layer นะครับแล้วก็มาที่ From File ตรงนี้นะกดไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่ตรงโลโก้ที่เราต้องการจะใส่เข้ามาอย่างของผมเนี่ยผมจะทำเป็น IG ใช่ไหมผมก็เตรียมไว้ละโลโก้อันนี้แต่จริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเอาโลโก้อะไรมาก็แล้วแต่อยากจะทำเป็น Lower Third เป็นชื่อคนเป็นโลโก้สถานที่โลโก้โรงงานโลโก้ลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็มาใส่แต่เราจะไม่ได้ Import มาโดยตรงเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับเรา Import มาในส่วนให้มันเป็นกราฟิกอะเรา Import เข้ามาในส่วนนี้นะอย่างที่ผมทำอยู่นี้นะมันจะคนละส่วนกับถ้าเกิดเราลากใส่โปรแกรมในแท็บโปรเจกต์นี้เนี่ยคนละส่วนกันนะเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้สำคัญเพราะว่าสิ่งที่ผมจะทำในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำให้มันอยู่ใน layer เดียวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆทำจนจบเนี่ยดูจนจบคลิปนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าเหตุผลที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรนะก็เรามา Import ในส่วนของกราฟิกตรงนี้นะให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะดับเบิลคลิกก็ได้หรือกด Open ก็ได้อ่ะกด Open มันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของโปรเจกต์ตรงนี้เหมือนกันนะแต่คือมันมาสร้างเป็น layer ให้เราแล้วหนึ่งอันไอ layer นี้เนี่ยมันก็สามารถใส่อะไรลงไปอีกได้หลายๆอย่างนะซึ่งอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมต้องการให้มันอยู่ใน layer นี้ layer เดียวเราก็ไป Import ไอโลโก้นี้เนี่ยให้มาอยู่ใน layer นี้ อ่าพอเราได้โลโก้เสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย Effect Control เนี่ยมันก็จะมีให้เราปรับอะไรได้ทั่วไปนั่นแหละเราจะทำการย่อมันนะย่อมันก็คือมาที่ตรง Scale นะครับ ก็ย่อตามใจของเพื่อนๆเลยนะ อาจจะทำใหญ่ไว้สักหน่อยก็ได้นะตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปย่อในภาพรวมอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ก็จัดตำแหน่งให้เรียบร้อย ผมจะไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer นี้นะ กดที่ตัวนี้ แล้วให้เพื่อนๆมาพิมพ์ข้อความของเรา การที่ผมให้กด layer นี้เนี่ย เวลาเราจะพิมพ์เนี่ย มันก็จะพิมพ์ในตัว layer นี้นะ อย่างเช่น อย่างที่ผมจะกดพิมพ์เนี่ย ถ้าเกิดผมจิ้มไปเนี่ย มันก็จะสร้างข้อความให้อยู่ใน layer นี้นะ อ่ะ เราก็พิมพ์ไปอ่า แล้วเราก็พิมพ์ Instagram อ่ะ ผมก็จัดตำแหน่งปรับขนาดเปลี่ยนฟอนต์อะไรให้เรียบร้อย ผมก็จะเอาขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึง อ่ะ แล้วผมก็ย้ายตำแหน่งมาไว้ประมาณตรงนี้ แล้วฟอนต์เนี่ยผมจะเอาให้ตัวบางสักนิดนึง เอาบางไป อ่ะ บางประมาณนี้ แล้วก็ผมจะขึ้นอีกคำหนึ่งนะ ผมก็พิมพ์ไป อ่ะ อันนี้ก็เป็น IG ผม เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามได้นะ อ่ะ ไอตัวบนเนี่ยผมเอาให้มันเล็กหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันแบบไม่ได้สำคัญอะไรมากมายใช่ไหม ผมก็เอาให้เล็กนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมี layer ของมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่า เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับตั้งค่า layer ไหน ผมจะเอาให้ตัวนี้ใหญ่หน่อย เลื่อนมานิดนึง ประมาณนี้ ปรับแต่งตามใจชอบของเราอย่างนี้ เอานี้ขึ้นบนหน่อยนึง คำนี้ผมก็ขยายใหญ่นิดนึง ก็คือเราดูตามความเหมาะสมอะว่าเราแบบชอบขนาดไหน ไอ้โลโก้นี้ใหญ่ไปหน่อยเราก็ย่อมันได้ โอเคยัง แล้วก็การจัดไอตัว layer ตรงนี้เนี่ยให้เราเอาไอตัวโลโก้ของเราเนี่ยไว้ layer บนสุดนะ อย่างโลโก้ของผมตัวนี้นะ ผมก็จะเลื่อนไว้บนสุด อ่า ไว้บนสุดอย่างนี้ แล้วก็เราจะมาทำการ animate พวกเอ่อโลโก้ต่างๆ แล้วก็ข้อความเนี่ย ตรงนี้เราจัดตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็มาทำการ ทำ keyframe อะไรให้มันนะ อ่า ผมเอาลงสักประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็จะมาทำ keyframe ให้มัน การทำ keyframe ให้มันเนี่ย เราก็ต้องมาในแถบ Effect Control ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายๆตัวอยู่ตรงนี้รวมทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมีตัวโลโก้ใช่ไหม ตัวนี้โลโก้ แล้วก็ข้อความหนึ่ง ข้อความสอง แล้วก็ไอ้คำว่า Vector Motion เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน เหมือนแบบภาพรวมทุกอย่างอะ รวมภาพรวมทุกอย่างเนี่ยว่าเราอยากจะเลื่อนตำแหน่งไหม มันก็คือเลื่อนตำแหน่งภาพรวมทั้งหมดนะ นี่ครับ อย่างนี้นะ เลื่อนตำแหน่งภาพรวม แล้วก็สเกลเนี่ย มันก็จะเป็นสเกลภาพรวมอย่างนี้ แล้วก็ rotation anchor point อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในส่วน vector motion คือภาพรวม อ่า เรา เราไม่เอาภาพรวม เราจะจัดตำแหน่งพวก keyframe ต่างๆเนี่ย ในแต่ละตัวย่อยๆนะ อย่างเช่นตัวโลโก้นี้เนี่ย เพื่อนๆเปิดลงมานะ ไอตัวนี้โลโก้ใช่ไหม ผมจะทำให้มันหมุนออกมา อ่า ก็ให้เพื่อนๆมาที่ rotation นะ แล้วก็ scale ด้วย มาในส่วนของ rotation แล้วก็กด toggle animation ไปหนึ่งที แล้วก็ scale ด้วยอีกหนึ่งที อย่างนี้ เราก็จะได้ keyframe ออกมาแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆครับ ลากไปในจุด สิบ เฟรม ผมก็จะเลื่อนเส้น playhead ไปสักสิบเฟรมก็ได้อ่ะก็คือการกด shift ลูกศรขวามือสองทีกด shift ค้างลูกศรขวามือสองทีหนึ่ง สอง แล้วผมจะเลื่อน keyframe นี้เนี่ยมาจุดนี้ หรือใครจะเลื่อนเส้น playhead มาจุดนี้ก็ได้นะเราค่อยกด toggle animation เพื่อให้มันสร้าง keyframe แต่เรากดไปแล้วเราก็ลาก keyframe มาไว้ตำแหน่งนี้เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสุดที่เราต้องการแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ไปจุดแรก พอมาจุดแรกแล้วเนี่ยผมจะหมุน rotation ก่อนนะผมจะหมุนอย่างนี้ ผมจะหมุนไปสักอ่ะเกือบเกือบสองร้อยหรือประมาณสองร้อยก็ได้ลบเกือบเกือบสองร้อยอะไรประมาณนี้ก็ได้อ่ะ แล้วก็สเกลเนี่ยผมจะปรับเหลือศูนย์ มันก็จะเป็นแบบเล็กๆแล้วหมุนขึ้นมาใหญ่อ่ะอย่างนี้ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า แต่มันยังหมุนขึ้นแบบ ยังไม่สวยใช่ไหมความ smooth มันยังไม่มี อ่ะก็ให้เพื่อนๆเปิดตรงลูกศรตรงนี้ลงมาแล้วก็กดที่ keyframe หลังของสเกลนะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีแบบ เออมันจะมีแบบเส้นให้เราดึงแบบความ smooth ของมันน่ะ เพื่อนๆก็ดึงลงมานะดึงตรงจุดนี้นะดึงจุดนี้ลงมาคือเนี่ยมันสามารถดึงเลื่อนลงมายันด้านล่างได้นะแต่เราไม่ต้องดึงให้มันเป็นด้านล่างอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆดึงให้มันเสมอกับเส้นนี้พอนะดึงให้เสมอกับเส้นนี้เส้นที่มันมีอยู่อ่ะอย่างเงี้ย ผมดึงลงมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมให้เสมอแล้วผมก็จะดึงไปทางซ้ายอ่าหรือเพื่อนๆดึงไปทางซ้ายก่อนก็ได้นะเราให้ไอ้จุดนี้เนี่ยมันเสมอกับเส้นนี้เราอย่าดึงมาอย่างนี้ไม่ได้นะหรือดึงไปอย่างนี้ไม่เอานะเราจะดึงให้เส้นสีน้ำเงินนี้เนี่ยมันเสมอกับเส้นสีเทาอย่างนี้ อ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะอย่างนี้นะ แล้วก็ไอตัว rotation ทำเหมือนกันเลยนะกดที่จุดสุดท้าย แล้วให้เพื่อนๆดึงลงมาอย่างนี้ให้มันเสมอกันแล้วดึงไปทางซ้ายให้มันเสมอกับเส้นสีเทาที่มันมีอยู่ให้มันเสมอกันให้ได้อย่างนี้แค่นี้แล้วเราลองเพย์ดูนะครับ นี่มันจะ smooth ขึ้นนะแบบ วุบแล้วมันค่อยๆ slow ตอนหลังอ่ะ นี่ อ่าตัวแรกเราได้แล้วแล้วเราก็จะมาทำกับข้อความของเราข้อความของเราก็คือทำเหมือนกันนะอ่าผมขยายตรงนี้นิดนึงข้อความของเราก็คือทำเหมือนกันผมจะเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่จุดสุดท้ายของ keyframe logo นะก็กดตรงนี้อ่ามันก็จะมาอยู่ที่ keyframe นี้แล้วใช่ไหมแล้วผมก็จะปิดไปตรงนี้ปิดไปก่อนเกะกะผมก็จะเปิดข้อความทั้งสองตัวใช่ไหมข้อความทั้งสองตัวนี่พอเปิดทั้งสองตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาในส่วนของเราจะทำ keyframe ในส่วนของ position นะก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว position นี้ก็ได้อ่ะกดไปหนึ่งทีแล้วก็ position ของข้อความอีกตัวหนึ่งก็คือทั้งสองตัวนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนกันแล้วให้เพื่อนๆลากจุด keyframe นี้เนี่ยไปก่อนนะลากออกไปก่อนเพราะว่ามันเป็นจุดสุดใช่ไหมล่ะจุดสุดเนี่ยเราก็ต้องลากออกไปก่อนเพราะว่าเราจะทำ keyframe ให้จุดนี้อ่าพอเราลากจุดสุดออกไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับกดที่ตัว text ตัวนี้เนี่ยอ่าเรากดที่ตัว text ตัวนี้แล้วก็ text อีกตัวหนึ่งก็คือกด Ctrl ค้างด้วยนะแล้วก็กดที่ตัวนี้แล้วให้เพื่อนๆกดตัว V ที่คีย์บอร์ดหรือกด selection tool นะอ่าพอมันเลือกสองแถบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะทำการเลื่อนข้อความนะทำการเลื่อนข้อความแต่ให้เพื่อนๆเลื่อนจุดตัวนี้ออกไปก่อนนะเพราะว่าไอ้สอง keyframe นี้เนี่ยเป็น keyframe สุดละอ่า แล้วเราก็จะเลือกสองข้อความนี้กดตัวนี้แล้วกด Control ค้างเลือกอีกตัวหนึ่ง แล้วให้เพื่อนๆมาที่ข้อความของเราทำการจิ้มที่ข้อความของเรานะครับแล้วเลื่อนไปทางซ้ายกดจิ้มเราเลื่อนก่อนนะแล้วค่อยกด Shift ค้างมันจะได้ออกไปตรงๆอย่างนี้ อ่าเราเอาให้ไอ้ข้อความท้ายสุดเนี่ยให้มันอยู่ในโลโก้ของเราอย่างนี้นะให้มันอยู่ในโลโก้ของเราแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกข้อความเนี่ยมาแอบไว้หลังโลโก้นะให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนนะอ่า เราลอง play ดูนะครับ อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม อ่า แต่ไอตัวข้อความนี้เนี่ยมันเลื่อนช้าไปแล้วเราก็มาที่ keyframe แรกของตัวข้อความ อ่า keyframe แรกของตัวข้อความนะแล้วให้เพื่อนๆ กด Shift ลูกศรขวามือสองที Shift ลูกศรขวามืออ่าเราก็มาที่สิบเฟรมเราจะเลือกไอจุดหลังเนี่ยมาที่สิบเฟรมมันจะได้แบบพอๆกันกับตัวโลโก้นะ ลอง play ดูใหม่ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือปรับ keyframe เป็นเหมือนเดิมนะเปิดมันลงมานะตรงลูกศรตรงนี้เปิดลงมาแล้วเราจิ้มที่ keyframe หลังดึงไอ้เส้นเนี้ยดึงลงมาแต่อันเนี้ยมันมันสุดของมันแค่ตรงนี้มันไม่สามารถดึงลงได้อีกก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว พอเราดึงลงมาสุดแล้วเนี่ยเราเลื่อนไปทางซ้ายให้สุดอ่ามันก็จะเป็นสภาพแหลมๆอย่างนี้ ตัวล่างเหมือนกันครับ กดที่จิ้มที่ตัว keyframe หลังดึงลงมาแล้วเลื่อนซ้ายอย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า หมุนขึ้นมาแล้วก็เลื่อนไปทางขวามืออย่างนี้ใช่ไหมล่ะง่ายๆครับอันนี้ไม่มีอะไร อ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆ play ไปเรื่อยๆนะ play ไปเรื่อยๆเราดูระยะเวลาที่เราต้องการจะขึ้นไอ้ข้อความนี้เนี่ยนานแค่ไหนเรา play ไป อ่ะสมมุติเราพอใจแล้วเราอยากจะให้มันกลับออกไปแล้วแต่ผมจะดึงนี้ออกไปอีกหน่อยผมเลื่อนตรงนี้มานิดนึง อ่ะเราต้องการให้มันแบบกลับไปแล้วอะ เล่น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 ไปเราดูระยะเวลาอ่ะพอแล้วพอใจเรากดที่ตัวมันพอเราจะต้องการให้มันออกเนี่ยเพื่อนๆต้องมาสร้าง keyframe เพิ่มขึ้นไปก่อนนะเพื่อให้มันคงคงค่า keyframe นี้ไว้เนี่ยก็คือมา add keyframe นี้ไปแล้วก็ตัวบนก็ add keyframe นี้ไป อ่ะแล้วเราก็กด Shift ลูกศรขวามือสองทีเพื่อไปที่สิบเฟรมนั่นเอง Shift ตึกตึกอ่าสองทีมาสิบเฟรมแล้ว แล้วเราก็กดที่ตัวเทคนี้สองตัวเหมือนเดิมนั่นแหละเราจะ เลือกทีละสองตัว แล้วเราก็เลื่อนไปทางนี้อ่าให้มันออกไป ต้องเลื่อนก่อนนะเราค่อยกด Shift อย่างนี้ใช่ไหม ลอง play ดูฟึบอ่า แต่เราจะปรับ keyframe มันอีกให้มันแบบ smooth ขึ้นเราก็มาเปิดซูมเข้าไปแล้วเราจิ้มที่ keyframe หลังตอนนี้ไอ้เส้น keyframe นี้เนี่ยมันโค้งแบบเป็นภูเขาเลยนะเป็นภูเขาหน้าตัดอย่างนี้เราไม่เอาเราจะทำให้ไอ้เส้นหน้าตัดนี้เนี่ยให้มันโค้งก่อนนะให้เพื่อนๆจิ้มตรงเนี้ยหาจิ้มตรงเนี้ยให้เป็นลูกศรอย่างนี้นะเราจิ้มลงไปแล้วเราค่อยๆดึง ให้ให้มันโค้งแบบโค้งเป็นภูเขาแบบขึ้นแล้วลงนะ อย่างนี้นะ ให้เป็นโค้งอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเพื่อนๆค่อยดึงทางซ้ายมือมาทางขวาอย่างนี้ อ่า ด้านล่างเหมือนกัน ไอ้หน้าตัดเนี่ยเรากดที่ keyframe นี้ก่อนนะ แล้วเราดึงเปลี่ยนเมาส์ อ่า ให้มันเป็นลูกศรดำๆอย่างนี้ แล้วเราดึงให้มันโค้งอย่างนี้ก่อนนะ อ่า ให้มันโค้งอย่างนี้เสร็จ ให้เพื่อนๆดึงทางซ้ายมาทางขวา สภาพของไอตัว keyframe เนี่ยมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันจะแหลมทางซ้าย ไอตัว keyframe หลังเนี่ยมันก็จะแหลมทางขวา อ่า ทั้งสองตัวอย่างนี้ แล้วเวลาเรา play เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนออกมันก็จะวึบ นี่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ keyframe หลังของตัวข้อความเรานะ แล้วเราก็จะไปหมุนโลโก้ออกนั่นเอง แล้วเราก็มาที่โลโก้ของเราก็คือตัวนี้โลโก้ เราจะคงค่า keyframe ของ keyframe แรกก่อนนะ คงค่า keyframe ของด้านหน้า เรากด add ไป กด add แล้วเราก็กด shift ลูกศรขวามือสองที shift ลูกศรขวามือสองที ตึกตึกมาที่สิบเฟรมเราก็อาจจะก๊อป keyframe นี้มาก็ได้นะ อาจจะก๊อปมาก็ได้นะ อ่ะผมก๊อปก็ได้ อ่ะเราก็จิ้มที่ keyframe ด้านหน้าเนี่ย เรากด Ctrl C แล้วเราก็ Ctrl V ได้เลยเนี่ยครับ มาแล้ว แล้วก็ Ctrl C ตัว keyframe ของ scale ด้วยก็ได้ หรือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้ค่า keyframe นี้เนี่ย keyframe คือค่าอะไร เราพิมพ์ไปเลยก็ได้ ศูนย์ อ่า ก็จะประมาณนี้ อ่า แต่เราจะต้องมาปรับความ smooth ให้กับไอตัวโลโก้ของเราด้วย ก็คือจิ้มที่ keyframe หลัง อ่ะ ตอนนี้มันเป็นหน้าตัดเหมือนกัน เราเลื่อนให้มันตรงก่อน เลื่อนให้มันตรง อ่า ให้มันตรงกันอย่างนี้ แล้วเราดึงไอ้ด้านหน้าเนี่ยมาไว้อย่างนี้นะ อ่า มันก็จะเป็นแหลมๆด้านหลังเหมือนกันนั่นแหละ อย่างนี้ ดึงให้มันตรงก่อน ให้มันตรงเป็นอย่างนี้ แล้วเราค่อยดึงอันนี้มาทางขวา อ่ะ ลอง play ดู ลอง play ดูทั้งหมดก่อน play ไป play ไป หมุนกลับ ปึ๊บ อ่า สวยงาม เราอาจจะให้ตัวชื่อชื่อของผมเนี่ยอาจจะขึ้นมาช้ากว่าไอตัวข้อความคำว่า Instagram ก็ได้นะ ผมเอาไอชื่อ IG ของผมเนี่ยให้มันช้ากว่าก็ได้ อ่า เราก็มาดูว่ามันตัวไหน มันเป็นข้อความตัวนี้ อ่า แล้วมันก็จะเป็น keyframe ตัวนี้ เราลาก keyframe ทั้งหมดของแค่ตัวข้อความด้านล่างนะ ลากคุมทั้งหมด แล้วเราจะทำเหมือนให้มัน offset กันอะให้มันเหลื่อมกันอะให้มันเหลื่อมกัน เหลื่อมกับไอตัวข้อความอันหน้าเนี่ย เราต้องลากคุมทั้งหมดนะ เพราะว่าเราจะให้มันเลื่อนทั้งหมด อ่ะ เราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่จุด keyframe นี้ แล้วเราจะให้มันเหลื่อมกันกี่เฟรมเนี่ย เราก็คิดเอา ผมจะเอาสักสามหรือสี่เฟรมก็ได้นะ ผมก็จะเลื่อนเส้น playhead ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วผม ตอนนี้ผมเลือก keyframe ทั้งหมดแล้วใช่ไหมของไอตัวข้อความนี้ ผมก็จะเลื่อน keyframe นี้เนี่ยมาไว้ที่ตรงนี้ อ่า จะลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ก็หมุนขึ้นมาปุ๊บ นี่ ไอตัวข้อความด้านล่างเนี่ยมันก็จะออกมาทีหลัง แล้วไอ้ด้านหลังเนี่ยมันก็ จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็คือต้องการให้มันเหลื่อมกันนิดนึงอ่ะ มันจะได้แบบไม่ทื่อเกินไป อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยข้อความเนี่ยมันยังไม่ขาดใช่ป่ะ ตอนพอมันไปหลังไอตัวโลโก้เนี่ย เราจะมาทำเหมือนเป็นแบบ เป็นแมสอ่ะ เออ เป็นแมสให้มัน อ่า เราก็กดที่ตัว layer นี้ใช่ไหม แล้วให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ rectangle นะ rectangle tool นะ สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็กดที่ตัว layer ของเราเนี่ย กดตัวนี้เนี่ย แล้วเราก็ทำการวาดลงไปเลยนะ ไอ้ด้านขวาเนี่ย เราจะวาดจิ้มวาดตรงไหนก็ได้นะ แต่ข้อควรคำนึงที่เราจะต้องวาดเนี่ย เราจะต้องวาดให้มันเสมอกับตัวโลโก้ หรือตัวเสมอกับตัวขอบโลโก้ของเราอย่างนี้ เพื่อนๆลองดูนะ ตรงเนี้ยเราจิ้มตรงไหนก็ได้ เราจิ้มไป เราก็วาดไปอย่างนี้ แต่ตอนเนี้ย ไอ้ด้านที่เราต้องคำนึงเนี่ยคือด้านนี้นะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตัวข้อความเนี่ยมันก็จะโผล่มาจากตามขอบด้านซ้ายมือของเรานะ แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงขอบโลโก้พอดีเนี่ย มันก็จะเหมือนกับแบบโผล่ออกมาจากขอบโลโก้อะนี่ครับ อย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆวาด shape นี้เนี่ยให้มันเสมอกับตัวโลโก้ของเรา ผมก็จะวาดให้มันเสมอกันเป๊ะๆอย่างนี้เลย อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว shape นี้เนี่ยให้เพื่อนๆลากมาไว้อยู่ใต้ล่างของโลโก้นะ ตรงแถบนี้นะ ตัว shape ที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยให้มันอยู่ด้านล่างของโลโก้ แล้วให้เพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้นะครับ Mask with Shape ติ๊กไปเลย อ่า พอติ๊กอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว shape นี้เนี่ยมันก็จะทำการเป็นแมสของตัวข้อความทั้งหมดแล้วนะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆลอง play ดูได้เลย ฟึบ อ่า เดี๋ยวก่อนมีกระตุกนิดนึง play นี่ครับ เดี๋ยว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 ไอตัวภาพมัน ภาพมันมีการตัดของมัน ผมเปลี่ยนภาพกันอ่ะ มาที่ภาพนี้ลอง play ดู นี่ครับ นี่ครับ สวยงาม ออก ฟึบ นี่ ดูเข้าใหม่ พอเราทำแมสไปแล้วเนี่ย ไอตัว ที่อยู่นอกแมสเนี่ย ถ้าเกิดไอตัวข้อความที่แรกเนี่ย ที่มันอยู่นอกแมสตรงนี้เนี่ย มันจะหายไปนะครับ เพราะว่าเราทำการแมสให้มันนั่นเองนะ เวลาเลื่อนไปเงี้ย อ่า เวลามันเลื่อนออกเนี่ย มันก็จะถูกตัดแค่เฉพาะขอบข้างขอบของโลโก้นี้นั่นเองนะ นี่ครับ มันจะถูกตัดออกไป นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า แต่ยังไม่จบนะ เราจะมาที่ตรงเอฟเฟกต์นี้ แล้วเราพิมพ์คำว่า drop shadow นะ เราจะใส่เงาให้มันไปด้วย อ่า ก็ใส่ไปเลย นี่ครับ เงาขึ้นแล้วนะ เงาขึ้นแล้ว อยู่ที่ว่าเพื่อนๆพอใจกับเงานี้ไหม ถ้าเกิดพอใจเนี่ย เราก็ปล่อยไปอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดอยากปรับอีก เราก็มาปรับเงาของมัน อ่า แล้วก็อ่ะแค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วอะแล้วเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ตัวโลโก้เนี้ยสุดแล้ว สุดอ่ะตอนนี้สุดแล้วเราก็หดตรงนี้เข้ามา trim เข้ามาแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะมาทำกับเอ่อตัวสเกลตัวใหญ่เลยสเกลตัวใหญ่เลยก็คือมาในส่วนของวิดีโอ motion ตรงนี้นะเราจะมาที่สเกลตรงนี้เนี่ยเราจะทำการย่อมันไปเลยก็ได้อย่างนี้ย่อไปอย่างนี้ พอย่อไปอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยอย่างนี้อ่า play ดูสุดท้ายแล้ว อ่า ฟึบ หมุนออก อ่า สวยงาม ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มันก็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 ดูดีอ่ะ มันดูดีเพราะว่าเราไปปรับพวก keyframe ของตัวปรับกราฟ keyframe อะไรพวกเนี้ยมันทำให้แบบเวลามันเข้ามันออกเงี้ยมันมันมันดู smooth ขึ้นน่ะ ผมว่านะ การปรับ keyframe พวกนี้เนี่ยมันทำให้งานมันดูดียิ่งขึ้นนะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์ template ต่างๆ ขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ หลักๆ อยากจะแนะนำไฟล์ template ข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับ ไฟล์ template ข้อความแบบนี้ครับจะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับแล้วกดที่ตัวไฟล์ template ที่เราลากลงมาครับแก้ไขข้อความของเรานะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับหรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับหรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบไฟล์ template ต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจไฟล์ template แบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับที่คลิปแนะนำนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืองงตรงไหนเนี่ยหรืออยากแนะนำติชม หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอน หรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาคุยกับผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ